กับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับทั้งช่องของเฮาก็มาพร้อมกับข่าวสารสาระและสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารดีๆนะครับทั้งช่องของเฮาก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยการกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อทางช่องของเฮามีข่าวสารอย่างใหม่ๆนะครับกับผมก็จะได้รีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับและอย่าลืมนะครับทางช่องของเฮามีกิจกรรมการร่วมสนุกนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ได้เข้ามารับชมข่าวสารจากทางช่องของเฮานะครับบ่ว่าจะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์นะครับช่องของเฮาก็จะรวบรวมข้อมูลของพ่อแม่พี่น้องไว้นะครับเพราะว่าทางช่องของเฮานะครับมีกิจกรรมการร่วมสนุกคือการแจกโทรศัพท์มือถือนะครับให้แก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ไปไว้ใช้งานบ่ว่าสิใช้เล่น LINE เล่น Facebook หรือว่าเอาไว้ดูข่าวจากทางช่องทาง YouTube นะครับก็แจกให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปไว้ใช้งานกันฟรีๆนะครับซึ่งช่องของเฮานะครับจะมีการแจกโทรศัพท์มือถือนะครับต่อเมื่อช่องของเฮานะครับมียอดผู้ติดตามนะครับครบจำนวน 100,000 คนหรือว่า 100,000 ผู้ติดตามนะครับช่องของเฮาก็จะเริ่มสุ่มตรวจจับรายชื่อผู้ที่โชคดีนะครับที่จะได้รับโทรศัพท์มือถือในรอบนี้นะครับครับหลังจากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วนะครับเดี๋ยวเฮามารับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับทั้งช่องของเฮาก็มีความคืบหน้านะครับสำหรับการจ่ายเงินเยียวยานะครับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งเมื่อวันที่ 15 เมษายนนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพิ่นก็ได้ออกมาแถลงการนะครับซึ่งท่านก็ได้แถลงการมาว่าการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทท่านมีจ่ายแค่เดือนเดียวนะครับแต่ล่าสุดนะครับเนื่องจากมีการผิดพลาดทางด้านข้อมูลทางด้านเอกสารนะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เลยออกมาขอโทษประชาชนนะครับหากทำให้เข้าใจผิดเดี๋ยวเรามาชมคลิปบางช่วงบางตอนนะครับที่นายกรัฐมนตรีได้ออกมาแถลงต่อหน้าสื่อมวลชนนะครับ
วงเงิน ในการใช้จ่ายเพื่อสอดคล้องกับสถานการณ์โควิดในปัจจุบันนะครับ ก็โดยสรุปแล้วก็รายละเอียดต่างมันก็เป็นไปตามกฎหมายอยู่แล้วล่ะมีประกาศ6ประกาศมีพรบอีก1ฉบับนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะยืนยันวันนี้ก็คือยืนยันว่ามีการจ่ายเงินเยียวยาแน่นอน นะครับเป็นระยะเวลา3เดือน นะเมื่อวานนี้ผมก็ต้องขอโทษด้วยทำให้หลายคนไม่สบายใจนะก็เกิดการไปเคลื่อนไหวกันมากมาย ผมยืนยันว่ายังไงก็ตามรัฐบาลต้องดูแล3เดือนนี้ให้ได้นะครับ แต่ในส่วนที่ว่าถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นโดยเร็วโดยไวมันก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้สมมติว่า3เดือนไปแล้วมันดีขึ้นใช่ไหม เราก็ไม่จำเป็นต้องหาเงินตรงนี้นะทุกคนก็สามารถไปทำมาหากินได้ถ้าเกิน3เดือนก็ว่าอีกที ว่าจะหาเงินที่ไหนแค่นั้นเอง สบายใจยังล่ะ นะยืนยัน เมื่อวานต้องขอโทษเลยเพราะไม่ได้เจตนาจะพูดให้เข้าใจอย่างนั้นผมต้องการให้เข้าใจว่า มันใช้เงินกันยังไงแต่ไม่ได้หมายความว่า ไม่แน่นอนจะไม่เงินอีกแล้วอะไรทำนองเนี่ยตอนนี้กำลังดูทั้งแรงงานประกันสังคมทั้งในระบบนอกระบบกลุ่มอิสระ กำลังดูเรื่องเกษตรกรใช่ไหม แล้ววันนี้เข้าเรียนทั้งหมดนะเกษตรกรมีตั้งหลายประเภทใช่ไหม บางการมีผลกระทบมากผลกระทบน้อยอันนี้ต้องเข้าใจว่ารัฐบาลก็ต้องมีมาตรการตรงนี้ในการคัดกรองนะ ก็ให้คนร่วมมือแล้วกันสิ่งสำคัญที่สุดก็คืออยากจะให้ ทุกคนร่วมมือกันทำแบบนี้วันนี้1 สัปดาห์แล้วตัวเลขผู้ติดเชื้อได้ลดลง ทั้งหมดในทางสาธารณสุขเนี่ยเขาบอกถ้า14 วันเนี่ยแสดงว่าเราค่อนข้างจะควบคุมไว้ได้บางได้แล้ว เราจะค่อยปลดล็อกตรงโน้นว่าไอ้จะปลดอะไรได้บ้างไม่ใช่บืดเดียวทั้งหมดแล้วกราฟมันขึ้นอย่างนี้มันดึงลงลำบากใช่ไหมถ้าปลดบางกิจการมารายการให้เคลื่อนไหวกันได้บ้างมีอาชีพบ้างอะไรบ้างต้องร่วมมือกันตรงนี้เข้าใจไหมถ้าเรียกร้องกันทั้งหมดแล้วเปิดมาแล้วมันขึ้นอย่างนี้ใครจะรับผิดชอบได้เราต้องรับผิดชอบร่วมกันนะในหลายเรื่องนะครับเพราะเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะ ขอบคุณขอโทษที่ทำให้ทุกคนไม่มั่นใจ มั่นใจนะครับมั่นใจผมมาตลอดเวลาที่ผ่านมาแล้วมั่นใจกระทรวงคลังมั่นใจบุคลากรของผมทุกคนพยายามทำอย่างเต็มที่นะ บางครั้งมันก็ยากบ้างง่ายบ้างทันใจบ้างไม่ทันใจบ้างก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะแต่มันเป็นมาตรการที่ต้องระมัดระวังที่สุดเพราะเป็นการใช้เงินของภาครัฐนะจะต้องมีการตรวจสอบภายหลังทุกอย่างผมก็ไม่อยากให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นในระยะหลังผมทราบดีว่าทุกคนเดือดร้อนและเดือดร้อนเวลาเดียวกันด้วย แต่ทั้งนี้นั้นก็ต้องทยอยดำเนินการยืนยัน3 เดือนโอเคไหม จ้า
ครับยืนยันนะครับจากนายกรัฐมนตรีมีการจ่ายเงินให้ 5,000 บาท 3 เดือนแน่นอนนะครับรวมทั้งสิ้นจำนวน 15,000 บาทนะครับเป็นระยะเวลา 3 เดือนก็ขอให้พ่อพี่น้องนะครับใจเย็นรอสักนิดนึงนะครับรัฐบาลก็พยายามเร่งช่วยเหลือพ่อพี่น้องทุกภาคส่วนนะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับหากมีประโยชน์จังใดก็ขอให้พ่อพี่น้อง ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อทางช่องของเฮามีข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะได้รีบมาอัปเดตให้พ่อพี่น้องได้รับทราบนะครับ สำหรับมื้อนี้ทางช่องของเฮาก็ต้องขออนุญาตลาพ่อพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับมื้อนี้กับผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ